รอบเป็นมัดเด็ดให้เสียจง บังนี่
พี่เลี้ยงบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐาน ลูกหลานทีมงานยันประเทศไทย ร่วมกับต้นน้ำมินิมาร์ทนำมาสู่เพื่อชัยชนะ ของให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆ เป็นฉากงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชุมชนหนองฮีแบบสวยงาม ทางปัจจัยสร้างเรียบร้อยแล้วเนาะ ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆขอให้ทีมงาน ยันประเทศไทยจงโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกไป ไปลูกไปเบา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 เบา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  สุดยอดของการเดินทาง เนียบมากๆ อย่าเฝ้าเฮแห้งอย่าเฝ้าเฮแห้ง ล่างไป ล่างไป สมควรแล้วแก่เวลา ติดเรียบร้อย
เอ้ยบ่เสียเวลาเลยนะครับ
1 นาทีว่างหางเอ๊ะ ดูดดมท่าเดียว
สอพรวิมลได้ที่สองอย่าดีใจเบิ่งบังนี่ก่อน
ว้ยว่าแต่บันไดที่มันดีใจเบิดละทิศ
จะเฝ้าดีใจ
นิ่งเบา ให้พี่น้องเบิ้งคู่กรณีนะครับหน้าที่หาหางให้เป็นหน้าที่ของศูนย์จับเวลานะครับ เบิ้งคู่กรณีเบิ้งคู่ต่อสู้
เอ้ยพ่อข้าเจ้าจะถอยเหยียบไปเด้อ ยินแต่เสียงรถมาบึนบึน
เสียงรถมากก็อย่าบอกว่าเป็นบททิศ
ยับจากไหนข้าซองบังไฟอยู่ มันได้ยินแต่เสียง
แทบสิบ่ขยับขยื่นขวางโตเต็มลำแล้วก็ค่อยๆลดระดับครับ บ่วนเลยนะครับ บ่วนนะครับ นิ่งมากๆ นิ่งเบา160ผ่านไป โอ้ยบ่ลงเลยบาทนี่ เอ้
เบิด
ยเบา
เบิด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 
เอาไปลองเป็นเทียนะครับบอกพี่บอกน้องว่า เลข สูสีนะครับกับบางก้อนนะครับ เบา มากหน่อยซ้ำใดโปรดติดตาม200กับ10คะแนนผ่านไป เป็นบั้งไฟที่ ว่างอยู่สูงแต่ว่าช่วงนี้มันสิบ่ค่อยมีลมนะครับเด้อ สิบ่ค่อยมีลมมากหน่อยซ้ำใดเบิ่งกันไป โอ้คันมีลมส่งจังหน่อยนี่ได้หลายเด้อบางนี้250ผ่านไป
นิ่งทักไว้
วน วนในลูกวนใน
อย่า อย่า เบาคือเก่า
เอาวนอยู่ดอกวนอยู่วนอยู่ วนอยู่วนอยู่ มีเสียวนะครับ มีเสียวนะครับมีเสียว มันบ่มีลม เส้นทางขาวๆจางๆครับ ทางขาวๆจางๆกัน 300ผ่านไป ในปากขาวๆบางๆนะครับ ในปากขาวๆบางๆงองูถูกทุกข้อ นะขาวจุดขาวแจ่มๆนะท่านขาวแจ่มๆนะครับ อากาศมันนิ่งลมบ่ทรงนะครับ แต่ว่าหางมันเบาๆแต่ว่ามันบ่ค่อยไหลคือบางอื่นนะครับ บางอื่นกันว่างนี่สิไหลไกล350ผ่านไป ปิดฉากงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชุมชนหนองฮีแบบสวยงาม สุดยอดมากๆตำแหน่งหางในฝ่าเท่าๆนี่เด้อท่านเด้อฝ่าเท่าๆเหนือปลายยูค่าขึ้นไปนี่ เอาสุปีจังไหนมันอยู่ต่ำนี่ เดี๋ยวให้กูขึ้นปีนทั้งฐานบ่เอามา200กูจะปีนให้ <laughs> เอามาสิขึ้นขี้ข้อท่าน <laughs> ตามลงมา ตึง390